สวัสดีครับ วันนี้พบกับผม Pacharapol Thongphadungrot วันนี้จะมาพูดเกี่ยวกับแนวคิด ของสถาปนิกชั้นนำของโลกนะครับ โดยสถาปนิกชั้นนำที่ผมจะมาพูดถึงในวันนี้ก็คือเคนโซทังเกะครับ คือเคนโซทังเกะเนี่ยเขาเป็นสถาปนิกชาวญี่ปุ่น หลังจากจบการศึกษาเนี่ยเขาได้เข้าทำงานที่สำนักงานคูนิโอะมาเยคาวะ ซึ่งสำนักงานดังกล่าวนี้นะครับ เขาเคยเป็นผู้ร่วมงานเก่าของเลคาบูเซอร์ สถาปนิกชาวฝรั่งเศส และซึ่งคุณลุงเคนโซทังเกะนี้นะครับ เขาเป็น คนที่ชื่นชอบผลงานของสถาปนิกชาวฝรั่งเศสท่านนี้มากๆ โดยในระหว่างสงครามโลกครั้งที่สองนะครับ เคนโซทังเกะได้ลาออกจากสำนักงานมารับผิดชอบการสอนสถาปัตยกรรมระดับชั้นปริญญาโทที่มหาวิทยาลัยโตเกียว ตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าสี่หก ถึง หนึ่งเก้าหกสาม นะครับ และในเวลาต่อมาครับ เขาได้รับการแต่งตั้งจากมหาวิทยาลัยโตเกียวให้เป็นศาสตราจารย์ในปี หนึ่งเก้าเจ็ดสอง ครับ เคนโซทังเกะเนี่ยเขาชนะการประกวดผลงานถึงสองครั้ง นั่นก็คืออนุสาวรีย์เมาท์ฟูจิ แล้วก็ศูนย์วัฒนธรรมของกรุงเทพ คือเคนโซทังเกะนะครับ เขาได้ให้ความสำคัญของความสัมพันธ์ของอาคาร และก็ความสำคัญของผังเมือง และเป็นสถาปนิกญี่ปุ่นที่ได้รับยกย่องเกี่ยวกับการสร้างสรรค์ลักษณะเฉพาะงานสถาปัตยกรรมญี่ปุ่นในรูปแบบร่วมสมัยได้อย่างดีเยี่ยมคนหนึ่งด้วยครับ โดยคนต่อมาเรามาพูดถึงปีเตอร์ไอเซนแมน สถาปนิกชาวอเมริกัน ผู้ที่คิดค้นคำว่าฟอร์ม ก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าคำว่าฟอร์มเนี่ยมันคือ รูปร่างรูปทรงของสถาปัตยกรรม โดยทฤษฎีของปีเตอร์ไอเซนแมนนะครับ คือเขาปล่อยให้สถาปัตยกรรมเนี่ยคือ มันมีอิสระในตัวของมันเองโดยไม่อ้างอิงจากฟอร์มใดๆเลย คำกล่าวของปีเตอร์ไอเซนแมนนะที่เขาเคยพูดเอาไว้ว่า deconstruction สถาปัตยกรรมไม่มีรูปแบบตายตัว มักสนใจในการเปลี่ยนแปลงพื้นผิวโครงสร้างอาคารตลอดจนรูปลักษณ์ที่บิดเบี้ยว จนเกิดเป็นความยุ่งเหยิง ไม่เป็นระเบียบทางองค์ประกอบทางสถาปัตยกรรม มาถึงคนที่สามแล้วนะครับ คนนี้เป็นคนที่ออกแบบตึก World Trade คือ สถาปนิกชาวอเมริกันเชื้อสายญี่ปุ่น มิโนรุ ยามาซากิครับ โดยผลงานของเขานะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยจะได้อิทธิพลมาจากสมัยกอธิกสไตล์ ที่เน้นช่องโล่งว่าง ผอมสูง พร้อมกับส่วนบนแบนแบบจั่วสามและมีความแหลมและก็เรียว และการใช้หน้าต่างแคบพร้อมสูงตามแนวตั้ง ซึ่งมันมาจากจิตใต้สำนึกของเขาเองนะครับ ที่เขาเองเนี่ยเป็นโรคกลัวความสูง และมันทำให้เขารู้สึกว่ามันดูปลอดภัยมากกว่าหน้าต่างที่กว้าง ต่อมานะครับเป็นสถาปนิกชาวเยอรมนี ชื่อลุดวิก มิสฟานเดอโร คือเขานะครับสนใจที่จะเสาะแสวงในรูปแบบของสถาปัตยกรรมใหม่ๆ ที่จะสามารถสื่อถึงยุคใหม่ๆ อย่างเช่น เช่นในยุคคลาสสิกหรือยุคกอธิกที่มีมาก่อนแล้ว เขาเนี่ยก็จะสร้างให้มันเห็นถึงความโปร่งและความเรียบง่าย การออกแบบของเขาเนี่ยก็จะมีการใช้วัสดุสมัยใหม่อย่างเช่นพวกเหล็กและก็กระจก เพื่อที่จะแสดงขอบเขตของสถาปัตยกรรมภายในของเขาครับ โดยเขานะครับเน้นการสร้างสถาปัตยกรรมที่น้อยชิ้น และก็จัดระเบียบให้มันสมดุลกัน ต่อพื้นที่เปิดโล่งอิสระ และเขาจะเรียกอาคารของเขาว่าสถาปัตยกรรม และก็เขาก็ยังเสาะแสวงหาเหตุผลในการออกแบบ ที่เป็นแนวทางกับขั้นตอนในการออกแบบทางสถาปัตยกรรม และก็เป็นที่รู้จักดีในคำว่า less is more ครับ และคนสุดท้ายที่เราจะพูดถึงก็คือแฟรงค์ ลอยด์ ไรท์ สถาปนิกชาวอเมริกาครับ โดยแฟรงค์ ลอยด์ ไรท์นะครับ เขาพูดว่าคุณค่าของสถาปัตยกรรมชั้นดี คือคุณค่าต่อมวลมนุษย์ นอกเหนือจากนี้ไม่ถือว่าเป็นคุณค่าครับ โดยย่อๆนะครับ แฟรงค์ ลอยด์ ไรท์เนี่ยเขาเป็นคนที่คิดค้นและเชื่อมั่นในปรัชญา Organic Architecture นะครับ ก็คือสถาปัตยกรรมที่สอดคล้องกับมนุษย์และสภาพแวดล้อม ทีนี้เราจะมาขยายความเกี่ยวกับคำว่า Organic Architecture หรืออินทรีย์สถาปัตยกรรม ก็คือสถาปัตยกรรมที่มีปรัชญาการออกแบบสอดสัมพันธ์กันระหว่างพฤติกรรมการอยู่อาศัยของมนุษย์และธรรมชาติ มุ่งเน้นการออกแบบความเข้าใจบูรณาการระหว่างที่ตั้งอาคาร และพื้นที่ว่างภายในและภายนอกอาคาร ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ